เร็วสิ Lock down Everybody lock down เร็วสิ Lock down Everybody lock down Hands up ไม่มีหรอกจุดบอด All phone all pics all camera มันยิ่งทำให้ sick ในแต่ละวัน Hashtag เกิดขึ้น No manner Uh เหมือนกับ Ground zero นั่นแหละ เข้าไปแล้วก็กลายเป็น Victim พูดไปสาดกระสุนใส่กัน Bullet one shot two shot Now ไม่มีมิตรที่จริงใจ Million dollar hoodie and padding พวกนั้นน่ะ Vanity fair ในความ toxic ก็มีแค่นี้ที่พวกมันจะทำได้ มองดูสิสัมผัส Breathe in แข่งกันในทุกเวลา competing ความอิจฉาริษยาเริ่มกระจายออกไปแม่ง like a covid Up and Down แต่ละวันเข้าไปตรวจดู S N S ต้องเช็คดูพ่ายแพ้และสิ้นหวังก็จนมันน่าโหดร้ายเกิน Cru-el Get up Back up Mask up Lock down แบบใน Instagram คือ Life มันยิ่งทำให้ทรมานและเศร้าในทุกเวลา เจ็บปวดเหลือเกิน heart and mind หลุดพ้นไม่ได้เลยสักที อยากหนีไปให้ไกล Party on Lock down ทุกคนต้อง Pay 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 Only for fame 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 จงยอม obey pay pay Party on Lock down สังคมมัน low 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 losing control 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 ช่วยฉันสักทีทีที Party on Lock down.